สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดที่กองทัพอิสราเอลต้องการกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นให้สิ้นซากให้ได้ ส่วนกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นก็พยายามโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลเช่นกันทางเหตุการณ์ที่เครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องด้วย JDAM ชุดใหญ่ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินและเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลยังถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มติดอาวุธใน Syria จะทำให้ยุทโธปกรณ์ของกลุ่มติดอาวุธใน Syria เสียหายยับเยินพังราบและกองทัพอิสราเอลเผยเตรียมเปิดตัว ironbeam หรือลำแสงเลเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถปกป้องน่านฟ้าของอิสราเอลได้ดียิ่งกว่าเดิมและ RIP ทหารอิสราเอลเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งนายจากการต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาชาวโลกและชาวอิสราเอลต่างเสียใจและร่วมไว้อาลัยอย่างสุดซึ้งเหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้นยังเป็นผลงานของเครื่องบินรบเทพจากกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับที่ถล่มโจมตีปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาและทำลายฐานที่มั่นคลังแสงหรือตำแหน่งทางทหารที่เกี่ยวข้องกับฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องครับที่ยิงระเบิด JDAM ถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับแต่ฮามาสก็ยังไม่หมดสักทีทำให้กองทัพอิสราเอลต้องถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องให้สิ้นซากให้ได้ต่อไปที่เหตุการณ์นี้เครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลได้รับตำแหน่งพิกัดจากกองกำลังภาคพื้นดินและหน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลนะครับพบว่ามีสมาชิกของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเคลื่อนไหวอยู่ในตึกในพื้นที่คานยูนิสนะครับพี่น้องที่มีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่ที่นั่นและเคลื่อนไหวดักเล่นงานทหารอิสราเอลแต่งานนี้กองทัพอิสราเอลนั้นก็ไม่ปล่อยให้ฮามาสทำเช่นนั้นอีกต่อไปนะครับจึงต้องกำจัดทั้งฮามาสและตึกฐานที่มั่นดังกล่าวเหล่านั้นจนทำให้ตึกฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีถูก JDAM ของกองทัพอากาศอิสราเอลซัดตึมซัดตึมถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับจนทำให้ตึกอาคารฐานที่มั่นต่างๆนั้นที่เป็นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเสียหายยับเยินพังราบพนาศูนย์ไปแบบนี้นะครับรุนแรงมากจริงๆตำแหน่งที่ฮามาสอยู่ในตึกสูงต่างๆนั้นเสียหายยับเยินไปในพริบตาเลยนะครับตึกต่างๆแต่ก่อนเป็นที่อยู่อาศัยของชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาแต่ในเมื่อถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้ายมาทำร้ายประเทศอิสราเอลมาทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลและทหารอิสราเอลแบบนั้นงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยไว้นะครับที่นำมาสู่การโจมตีที่แม่นยำด้วยระเบิด JDAM ของกองทัพอากาศอิสราเอลหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซัดตึมซัดตึมแบบนี้ไปในที่สุดนะครับส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองนะครับที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลมาบุกเข็นฆ่าชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยในวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพั พันยี่สิบสาม สุดท้ายก็ถูกกองทัพอิสราเอลเอาคืนอย่างหนักหน่วงและสาสมแบบนี้หรือจะบอกได้ว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองและข่าวต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลงานของเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลอีกแล้วแต่งานนี้มาโจมตีตำแหน่งของกลุ่มติดอาวุธในประเทศ Syria นะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลที่มีจากการสู้รบที่กองทัพอากาศอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพยิงระเบิด JDAM ที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ถล่มโจมตีฐานที่มั่นหลายจุดนะครับในประเทศ Syria จะทำให้มีแสงไฟลุกจ้าและความเสียหายเกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าวนะครับที่เป็นยุทโธปกรณ์ของกลุ่มติดอาวุธที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลสุดท้ายก็ถูกหมายหัวจากเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลในการถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งแบบนี้จะทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏเลยนะครับพี่น้องที่ระบุว่ามีการโจมตีทางอากาศอย่างรุนแรงของกองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีกองทหารที่หนึ่งเจ็ดห้าของกองทัพ Syria นะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองอิสราเขตดารานะครับทางตอนใต้ของ Syria ที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าเป็นของกลุ่มติดอาวุธที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ถล่มโจมตีส่วนตำแหน่งดังกล่าวจะทำให้มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับที่เป็นยุทโธปกรณ์เหล่านั้นของกลุ่มติดอาวุธและมีภาพความเสียหายจากบริเวณดังกล่าวที่เป็นเศษซากทั้งรถถังปืนใหญ่และยุทโธปกรณ์ต่างๆของกลุ่มติดอาวุธใน Syria นะครับถูกทำลายเสียหายวอดไปในพริบตานะครับพี่น้องตามภาพนิ่งและวิดีโอที่ปรากฏที่กองทัพอิสราเอลต้องการกำจัดภัยคุกคามจากตำแหน่งเหล่านี้ของกลุ่มติดอาวุธให้ได้นะครับจึงนำมาสู่การโจมตีกลุ่มติดอาวุธต่างๆที่เป็นมุสลิมหัวรุนแรงทำลายใส่ไม่ยั้งแบบนี้จะทำให้กลุ่มติดอาวุธมุสลิมหัวรุนแรงแทนที่จะรุมอิสราเอลแต่กลายเป็นว่าอิสราเอลไปรุมกลุ่มติดอาวุธเหล่านั้นซะเองนะครับพี่น้องถูกกองทัพอิสราเอลทำลายด้วยเครื่องบินรบเทพของพวกเขาจะทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีมาในที่สุดกลายเป็นเศษเศษปุ๋ยในดินแดนของกลุ่มติดอาวุธเหล่านั้นต่อไปนะครับจากการที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายก็จะตาขาดเองและข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่กองทัพอิสราเอลได้เปิดตัวเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับที่เป็นระบบเลเซอร์นะครับอาวุธเลเซอร์หรือลำแสงพิฆาตหรือ ironbeam นะครับที่กองทัพอิสราเอลเคยโชว์ก่อนหน้านี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับและมางานนี้จะได้เปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีประสิทธิภาพในการปกป้องน่านฟ้าหรือทำลายอาวุธของกลุ่มติดอาวุธที่จะมาทำร้ายอิสราเอลบนอากาศที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกองทัพอิสราเอลได้เปิดเผยการใช้ระบบสกัดกั้นด้วยเลเซอร์หรือ ironbeam เพื่อยิงโดรนของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์โดยบริษัทด้านการป้องกันประเทศอย่างราฟาเอลก็ได้เปิดตัวระบบ ironbeam และระบบเลเซอร์รุ่นอื่นๆอีกหลายรุ่นนะครับโดยบริษัทราฟาเอลกล่าวว่าบริษัทจะเปิดตัวระบบอาวุธเลเซอร์พลังงานสูงในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของตนในงานปารีสแอร์โชว์ที่จะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้โดยระบบดังกล่าวรวมถึง ironbeam สี่ห้าศูนย์ ซึ่งเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของ ironbeam ที่กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาโดยมีกำหนดส่งมอบให้กองทัพอิสราเอลภายในสิ้นปี สองพั พันยี่สิบห้า และราฟาเอลกล่าวว่า ironbeam สี่ห้าศูนย์ ถือเป็นระบบป้องกันอากาศเลเซอร์พลังงานสูงที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก และสามารถยิงโดรน จรวด และภัยคุกคามทางอากาศอื่นๆได้ในระยะไกลถึง สิบ กิโลเมตร และนอกเหนือจากระบบอันทรงพลังแล้ว ราฟาเอลยังเตรียมเปิดตัว ironbeam M นะครับในงานแสดงทางอากาศ ซึ่งเป็นระบบเลเซอร์สกัดกั้นที่มีขนาดกระทัดรัดและเคลื่อนย้ายได้ ออกแบบมาให้ติดตั้งบนรถบรรทุกและใช้งานโดยกองกำลังภาคพื้นดิน หรือปกป้องสถานที่เชิงยุทธศาสตร์ โดยบริษัทด้านการป้องกันประเทศยังกล่าวอีกว่าจะเปิดตัว Little Beam ซึ่งเป็นเครื่องสกัดกั้นเลเซอร์แบบน้ำหนักเบา ขนาดกระทัดรัด และมีพลังงานต่ำ ซึ่งออกแบบมาเพื่อติดตั้งบนรถลำเลียงพลหุ้มเกราะหรือยานเกราะในระหว่างปฏิบัติการภาคพื้นดินครับ งานนี้ก็จะได้เห็นเทคโนโลยีขั้นสูงของกองทัพอิสราเอลมาประจำการในกองทัพอิสราเอลแล้วนะครับ คาดว่าจะปกป้องน่านฟ้าของอิสราเอลได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างดียิ่งขึ้นมากๆแน่นอนนะครับพี่น้องเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงที่กองทัพอิสราเอลผลิตได้เองด้วยนะครับ ต้องรอดูผลงานของ ironbeam ชุดใหม่ของกองทัพอิสราเอลต่อไปด้วยนะครับและข่าวสุดท้ายเป็นข่าวเศร้าของกองทัพอิสราเอลนะครับ เมื่อกองทัพอิสราเอลได้ประกาศว่ามีทหารสำรองของกองทัพอิสราเอลเสียชีวิตระหว่างการสู้รบในฉนวนกาซาทางตอนเหนือเมื่อวานนี้นะครับ ตามที่กองทัพอิสราเอลประกาศไว้ โดยทหารที่ถูกสังหารได้รับการตั้งชื่อว่าจ่าสิบเอกอัลลอน ฟาคัส อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี จากกองพันหกหกสี่หก ของกองพลร่มสำรองที่ หกสี่หก จากเมืองคราบรีนะครับ โดยกองทัพเสริมว่าทหารสำรองอีกคนหนึ่งของกองทัพได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์เดียวกันนี้นะครับ ที่เขาต้องสละชีพเพื่อชาติไปนะครับพี่น้องทหารอิสราเอลคนนี้แอดมินขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งจากการจากไปของเขาด้วยนะครับ และขอให้กองทัพอิสราเอลระวังการสู้โจมตีของกลุ่มติดอาวุธฮามาสในฉนวนกาซาให้ดีมากกว่านี้นะครับเพื่อไม่ให้ทหารอิสราเอลต้องมาแลกชีวิตกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายเหล่านั้นอีกต่อไป ก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินได้ขอจากลากันเพียงเท่านี้ ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสายดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ